ละครสั้น Roblox สุ่มคู่แฟน EP สอง ใครยังไม่ได้ดู EP หนึ่ง ไปดูก่อนเลย วันต่อมา
วาจากับลูกาเมื่อวานนี้โคตรสนุกเลย
ใช่ น่าอิจฉาที่พวกเขามีความสุข ไม่เห็นแก่ใจฉันเลย
ก่อนที่จะไปดูขอบอกอะไรก่อนสำหรับตัวละครที่มีชื่อของทุกคนนะแล้วเวลาตัวละครไหนเป็นชื่อตัวเองที่โดนด่าหรือโดนว่าทุกคนใจเย็นใจเย็นมันเป็นละครแล้วก็อย่าไปคิดมากเจอแบบนี้มาบ่อยแล้วก็เลยจะมาเตือนไปดูต่อกันเลย
ผมได้ยินนะครับคุณอิโตะ
นายอหลักฐาน
อิโตะโง่จังว่าถ้าได้ยินแล้วจะถามทำไมว่ามีหลักฐาน
โทษต่อ ลูก้าที่รักของฉัน
อียายโตะผมบอกมาหลายครั้งแล้วว่าไม่ได้สุ่มได้คุณ
ใช่ฉันสุ่มได้ลูก้าจริง
ผมก็เหมือนกันผมสุ่มได้เอมิลี่
ขออนุญาตเอาสองตัวนี้เอาชื่อมาจากเกมไอเดนนะคะ
อุ้ยโทษทีนะเอมิลี่โกหก
ๆ ฉันสุ่มได้จริงๆ ไม่เชื่อถามลูก้าดิ
ใช่คุณยายตกคุณมีสิทธิ์ที่จะอยากให้ผมเป็นแฟนกับคุณหรอ
ก็มันเรื่องของฉันฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉันฉันนางอยากให้ใครเป็นแฟนกับฉันก็เรื่องของฉันนี่นา
โอ้โหเอาแต่ใจเกินอิโตะเอ้ย
เยโตเธอเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปแล้วนะ
เธอเชื่อเอมิลี่ที่ว่าสุ่มได้ลูก้างั้นเหรอ
โอ้ยฉันยังไม่เชื่อใครสักคนนี่แหละฉันคิดไม่ออกแล้วฉันสับสน
แต่ฉันเชื่อเอมิลี่เพราะเธอคือเพื่อนสนิทของฉันเองและไม่เคยโกหกฉันเลย
แพรวาก็สุ่มได้ผมแล้วใครสุ่มได้ลูก้ากันแน่ ใช่ไหมแพรวา
ใช่ค่ะ
ฉันน่าจะทำอะไรก็ได้ เพราะฉันคือลูกคุณหนู
ไม่ได้อยากรู้ด้วย
หาเรื่องเหรอ
ไม่เกี่ยวเด้อเพราะอิโตะจะมาหาเรื่องเองอะ
ฉันคิดว่าพวกเราควรไปคิดก่อนว่าใครได้ลูก้ากันแน่ ก็แค่สุ่มได้แฟนเองมันจะไปหนักหัวทำยายมหาวิทยาลัยคนที่โกหกอ่ะโง่มากก็แค่สุ่มได้แฟนคนไหนๆก็เอาไปเถอะเดี๋ยวก็มีความรักกันนางเหมือนเดิม ครูก็สั่งสอนอยู่ว่าอย่าโกหกให้สารภาพมาเลย ถ้ายังมีครั้งสุดท้ายฉันเตะออกจากกลุ่มนะ
แต่อีเอมิลี่ออกจากกลุ่มเลย
แพรวาที่รักผมคงไม่แตะคุณเอมิลี่ออกหรอกแต่จะเตะคุณออกอะเพราะคุณเตะคุณออกจากกลุ่มไปมั่วซั่ว
ก็เอมิลี่โกหกไง
ยังไม่ได้โกหกเลยนะคะ พูดเรื่องจริงหมด ไม่เชื่อถามลูกหลาแล้วก็ว่าจะได้ค่ะ
ช่างมันเถอะทุกคนอย่าเถียงกันเลยพรุ่งนี้ ก็จะเปิดเผยคู่แฟนกันแล้วนะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครสุ่มได้ลูกปลากันแน่
ตายแล้วฉันจะรอดไหมเนี่ย
วันต่อมาพอดีขี้เกียจทำตอนเพิ่มเติม
เยจะได้เปิดเผยคู่แฟนแล้ว
จะเปิดเผยแล้วนะสาม สอง หนึ่ง
อีโตโค
ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะ เราได้ลูก้าจริงๆ E A I มันโกหก
มันเป็นแค่ เอ ไอมันจะโกหกได้ไง
วาจาพูดถูกแล้วค่ะ บ้า
เอ
เอ ไอมัน
ไม่ผิดแน่
ไอนะ
กำลัง
นอน
เว้ยไม่ใช่ระบบ
ทำให้ฉันเสียใจอยู่นะ
นี่ใหญ่ตกเป็นตัวอย่างแบบ
คนนะจะทำให้เธอเศร้า
ฉันไม่ได้
วาจา
ได้ไง
โกหก
สำนักงานคณะ
เอ้ย
แน่นอน
กรรมการอาหาร
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
สกีบิ
ไม่
เถียง
ดี้กินขี้อยู่ใน
กล้าขนาดสุ่มคู่
พูดไปเอไอ
สวง
แฟนก็ยังไม่สุ่มแล้วยังไม่เถียงเลย
ไม่รู้เรื่องอยู่ดี
หุบปากสิ ฉันเชื่อแล้วว่าเอมิลี่สุ่มได้ลูก้า
ผมก็เหมือนกัน
ไปซะ
แพรวาแต่ยายโตออกจากกลุ่ม จบแล้วขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ